สวัสดีครับ FC ครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเปิด สร้างรายได้และการมองเห็นนะครับ ประดู่หางดำนะครับ ประดู่หางดำ ประดู่หางดำแม่พม่าง่อนนะครับ แม่พม่าง่อน มีเชิงนิดหน่อย พ่อเชิงปากก๋อยนะครับ พ่อเชิงปากก๋อย ปากได้ขาตาได้สีนะครับปากได้ขาตาได้สี ขาตาได้สี ขนหูขนสร้อยต้องเหมือนกันนะครับจะเป็นไก่เต็มสกุล ขนหูขนสร้อยนะครับ ขนหูกับขนสร้อยต้องเหมือนกันนะครับ ท่านจะได้ ไก่เต็มสกุล ถ้าไก่ไม่เต็มสกุลนะครับ ถ้าไก่ไม่เต็มสกุลจะเป็นไก่ใจเสาะ เป็นไก่ใจเสาะนะครับ ไก่ใจเสาะไม่มีน้ำอดน้ำทนนะครับ ไก่ไม่เต็มสกุล ไก่ไม่เต็มสกุลคือเป็นไก่ใจเสาะนะครับ เก็บนิดเก็บหน่อย ถอดหัวหนี ตีเป็นพระเอกพอก็ตีหน่อยวิ่งหนีนะครับ ถ้างั้นขนหูขนสร้อยต้องเหมือนกันนะครับขนหูขนสร้อย เหมือนกัน ก็จะเป็นไก่เต็มสกุลนะครับ คนไหนที่เคยเล่นไก่ลองสังเกตดูนะครับ ไก่ชน ลองสังเกตดูนะครับว่า ขนหูกับขนสร้อยเหมือนกันไหม ถ้าขนหูกับขนสร้อยเหมือนกัน จะเป็นไก่เต็มสกุลนะครับ จะมีน้ำอดน้ำทนดี จะเป็นไก่ที่อดทน จะเป็นไก่มีความอดทน มีเป็นไก่นักสู้นะครับ มีน้ำอดน้ำทนดีนะครับ ปากได้ขาตาได้สีนะครับ หน้างอนเป็นกำมะหยี่นะครับ
ก็เหมือนแฟนพี่อะพิการนะ ทำไมพี่ถึงเลือกเขาอะ คือตัว คือ เท้านะ เป็น สมัยก่อนก็ฉีดวัคซีนก็ฉีดตรงสะโพก เออไม่ใช่ฉีดแล้วฉีดอีกฉีดให้เธอฉีดให้ฉันอย่างเงี้ยเข็มติดเข็มต่อก็ไม่ได้เปลี่ยนเข็มเหมือนทุกวันนี้เนาะ
ไม่ติดเชื้อ